ข้าวมันไก่ต้ม ทอด ย่าง สูตรทำง่าย ดูดูพี่น้องดูไอ้ยาน่ากินอย่างแรงนี่ใครที่จะทำกินดูจบทำได้ใครจะทำขายสร้างรายได้สร้างอาชีพลองใช้วิธีนี้ดูพี่บ่าวบอกเลยว่าง่ายขั้นตอนแรกก็ล้างไก่ให้สะอาดก่อนนะพี่น้องในส่วนที่จะเอาไปทำไก่ทอดนะพี่บ่าวก็จะเลาะกระดูกออก สำหรับส่วนผสมที่พี่บ่าวใช้หมักไก่วันนี้นะพี่บ่าวใช้ผงปรุงรสข้าวมันไก่สูตรอีซี่หนึ่งซองนี้สามารถหมักไก่ได้ถึง7 กิโลแล้วไก่ที่เราหมักก็เอาไปทำไก่ต้มไก่ทอดไก่ย่างได้เลยเรียกว่าง่ายครบจบในซองเดียวพี่น้องเอาละมาดูกันเลยก็เอาเนื้อไก่นะเทลงไปในชามผสมหนึ่งซองหมักได้7 กิโลนะพี่น้องพี่บ่าวก็จะใส่ลงไปแค่ครึ่งซองเท่านั้น ก็กะปริมาณเอาเลย เพื่อให้คลุกส่วนผสมง่ายใช้แค่น้ำเปล่า 50 ml ทีนี้ก็คลุกส่วนผสมนะให้มันเข้ากัน ส่วนผสมที่ใช้นี่เป็นสูตรเข้มข้นนะพี่น้อง ถ้าเคยทำขายจะหมักครั้งเดียว7 กิโลเลยก็ได้ถ้าใช้ไม่หมดนะก็ฟรีซเอาไว้ แล้วก็ทยอยเอามาต้มมาทอดย่างนะ เวลาคลุกพี่น้องก็เบามือนะเพราะว่าเดี๋ยวหนังหลุดแล้วมันจะไม่สวย ก็คลุกๆแบบนี้ไปสักประมาณ5 นาที เอาละก็ประมาณนี้ พี่บ่าวก็เอาใส่ถุงนะ ในส่วนของน้ำส่วนผสมนะก็เทลงไปในถุงด้วยก็ได้แบบนี้ จะเอาไปใส่ลังน้ำแข็งหรือว่าใส่ตู้เย็นช่องธรรมดาแบบนี้เลยก็ได้นะพี่บ่าวก็จะไปหมักไว้1 คืน ต่อมาเป็นวิธีการหุงข้าวนะพี่น้อง ก็ไม่ยากเช่นเดียวกันนะมาดูขั้นตอนกันเลย พี่บ่าวใช้ข้าวหอมมะลิ1 กิโลกรัมแล้วก็ใช้น้ำเปล่า1 ลิตร แล้วก็เหมือนเดิมพี่น้องใช้ผงปรุงรสข้าวมันไก่ บ่าวใส่ลงไป2 ช้อน ใส่เกลือ2 ช้อนชา น้ำตาลทราย1 ช้อน กระเทียมจีนบุบุ5 กลีบ ขิง10 ชิ้น ต่อมาก็เป็นน้ำมัน ทั้งหมด5 ช้อน สีสันก็จะเป็นแบบนี้เลยพี่น้อง ส่วนผสมเข้ากันดีแล้ว ทีนี้ก็ เทลงไปในหม้อหุงข้าวเลย คนๆอีกนิดหน่อย พอผสมเรียบร้อยนะก็หุงข้าวปกติเลยพี่น้อง กดเข้าไป ปิด แล้วก็กดหุงได้เลย ในส่วนของข้าวมันไก่ต้มนะพี่บ่าวก็ใส่น้ำลงไป ทั้งหมด5 ลิตรแล้วก็ใส่เกลือไป1 ช้อน พี่บ่าวก็หมักไก่ผ่านไป1 คืน เทออกมาเลย พี่บ่าวก็จะเอาไปต้ม5 ชิ้น แล้วก็เอาไก่ลงใส่เลย ไม่ต้องรอถึงกับเดือดจัดนะพี่น้องนะเอาพอร้อนๆก็พอ พี่บ่าวก็จะใส่กระดูกที่แล่เนื้อออกไปทำเมนูทอด ที่ใช้ปริมาณน้ำเยอะแบบนี้เพราะว่าน้ำนี้เราจะเอาไปทำน้ำซุป น้ำหมักนี้ก็ใส่ลงไปได้ สำหรับไก่ก็ใช้เวลาในการต้ม30 นาที ในส่วนของการทำไก่ย่าง พี่บ่าวก็จะใช้หม้ออบลมร้อน แล้วก็ปิดฝาได้เลย ทีนี้มาดูการตั้งค่าเวลา พี่บ่าวก็เปิดไฟไปที่225 องศา และความร้อนรอบแรกนี่คือ20 นาที ใช้หม้ออบลมร้อนก็ง่ายมากครบ20 นาทีเดี๋ยวเรามากลับด้านกัน ทีนี้ในส่วนของการทำข้าวมันไก่ทอดนะเปิดไฟรอไว้เลย พี่บ่าวก็ใช้แป้งทอดกรอบ300 กรัมนะแล้วก็เติมน้ำลงไปก่อนช่วงแรก200 ml แป้งทอดกรอบพี่น้องใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะ เดี๋ยวนี้ใกล้เคียงกันหมดนะพี่น้อง สำหรับการผสมแป้งพี่บ่าวแนะนำว่าพี่น้องก็ ค่อยๆเติมน้ำลงไป แล้วก็เอาไก่ลงไปชุบแป้ง อย่างนี้นะ วิธีการทอดไก่มีหลายวิธีนะ นี่เป็นวิธีที่ง่าย เอาละน้ำมันร้อนแล้วเดี๋ยวไปทอดกันเลย ใช้เวลาในการทอด15 นาที ก็ครบเวลา15 นาทีพี่น้องสังเกตดูไก่ก็จะลอยๆขึ้นมาแบบนี้ หน้าตาดู นี่ย่าสีสันน่ากิน ดูพี่น้อง ก็ได้หน้าตาแบบนี้ ทั้งด้านนอกกรอบ ด้านในเนื้อไก่นุ่มนะก็เหมาะสำหรับทำข้าวมันไก่ทอด ในส่วนของไก่ต้มเนี่ยผ่านมาประมาณ10 นาทีนะก็จะมีฟองแบบนี้นะ พี่บ่าวก็จะตักออกไป ก็จะใช้เวลาในการต้ม30 นาที เดี๋ยวพอมันสุกเนี่ยมันก็จะลอยขึ้นมานะไก่ย่างก็ใกล้ครบ20 นาทีที่ตั้งไว้นะเนี่ยส่วนนี้ก็เริ่ม หนังออกสีแบบว่าน้ำตาลน้ำตาลมาแล้ว ครบ20 นาทีแล้วมาดูกันว่าหน้าตาเป็นยังไงนี่ ก็ดู เอาละเดี๋ยวพี่บ่าวจะกลับด้าน ก็จะอบต่อด้านนี้10 นาที รอบที่2เสร็จแล้ว ทีนี้ก็ดูด้านล่าง ว่าสีเป็นยังไงนะ ประมาณนี้พี่น้อง เอาละอีกด้านหนึ่งก็คือต้องการให้หนังเนี่ยมันกรอบขึ้นมาใช้เวลา5 นาที ในส่วนของไก่ต้มก็ครบ30 นาทีพี่บ่าวก็ปิดไฟได้สังเกตดูมันจะลอยนะพี่น้องอย่างนี้สุกเรียบร้อยแล้ว แล้วก็หนังอะไรทุกอย่าง พอดีนะพี่น้องไม่เปื่อยเกินไปนะไก่ต้มก็ง่ายมากเลยพี่น้อง ใส่ไก่ลงไปเปิดไฟระดับกลางรอ30 นาทีจบ แล้วน้ำ ที่พี่บ่าวใส่เยอะๆก็เพื่อที่จะเอาไปเป็นน้ำซุปนั่นเอง ในส่วนของไก่ย่างก็เรียบร้อยพี่น้องสีสันความน่ากิน ดู ไอ้ยอน่ากินอย่างแรงเลย พี่บ่าวบอกเลยว่าถ้าพี่น้องทำกินก็อร่อยนะ ถ้าทำขายนะก็ขายได้แน่นอนนะดูหน้าตาน่ากินแบบนี้ ในส่วนของข้าว สีสันนี่ย่อ ดู ข้างล่างก็จะนุ่มๆเราก็ต้องเอาขึ้นมาแบบนี้ เอาละเดี๋ยวพี่บ่าวตักใส่ถ้วยให้ดู แล้วก็เดี๋ยวไปคว่ำใส่จาน ก็เป็นว่าเรียบร้อยพี่น้องข้าวมันไก่3แบบ ครบจบในซองเดียวสำหรับพี่น้องที่สนใจผงปรุงรสข้าวมันไก่นะไปซื้อได้ที่เพจ Easy Food บอกว่าดูจากเพจพี่บ่าวก็จะมีส่วนลดให้และก็มีขายใน Shopee ใน Lazada ด้วยพี่น้องสามารถดูได้จากลิงก์ด้านล่างไปดูพี่บ่าวจัดจานกันข้าวมันไก่ต้มก่อนพี่น้อง แบบนี้ นี่ก็เลาะกระดูกแบบนี้ออกไป พี่น้องใช้เวลาต้ม30 นาทีเท่านั้นนะ แล้วถ้าต้องการให้หนังสวยนะพี่น้อง ก็หั่นด้านนี้เลยนะถ้าหั่นด้านโน้นเนี่ยเขาเรียกว่าหนังมันจะไหลนะ แล้วเดี๋ยวเรากลับด้านเอา นี่ เห็นไหมหนังมันก็จะอยู่แบบนี้ ใส่ข้าวมาเรียบร้อยแล้วเปิดขึ้นมาปุ๊บเข้าไป เกยจะวางข้างๆก็ได้ แบบนี้ น้ำจิ้มสูตรอีซี่ก็มีขายพี่น้อง ง่ายครบจบในที่เดียว ปุ๊บเข้าไป เพิ่มผักชีสักใบลงไป ในส่วนของไก่ต้มเสร็จเรียบร้อยพี่น้อง ทีนี้ก็เป็นไก่ย่าง ดูพี่น้องอยู่ไอ้ย่อ น่ากินอย่างแรงนี่ ก็กลับด้านด้านนี้มาเลยเชะๆแบบนี้ ปุ๊บขึ้นมาเห็นไหม ก็เป็นแบบนี้เลย วางลงไป แตงกวา โรยต้นหอมนิดหน่อยนะให้ดูหน้าตาเขียวๆขึ้นมา น้ำจิ้มสูตรอีซี่ ข้าวมันไก่ย่างก็เสร็จเรียบร้อย ต่อมาเป็นไก่ทอด ก็กรอบๆนะพี่น้องนะถ้าพี่น้องไม่ได้ใช้มีดใหญ่นะคว่ำหนังลงไปนะถ้าแบบหั่นนะ มันจะได้หนังสวยนะ ปุ๊บเข้าไปแบบนี้ นี่ก็อย่างนี้ปุ๊บขึ้นมาเห็นไหม หนังก็อยู่ในสภาพที่ดีนะพี่น้อง ก็เปิดปุ๊บขึ้นมา แล้วไก่วางลงไป แตงกวาตามชอบ ต้นหอมนิดหน่อยนะมันก็จะดูน่ากินขึ้น ผักชี เสร็จเรียบร้อย3แบบดูพี่น้องก็ได้หน้าตาที่แบบน่ากินมากกัน พี่น้องทำกินทำขายทำได้เลยนะใช้เวลาไม่มากในการทำนะพี่น้องนะ เราก็ชิม ข้าวมันไก่ต้มทุบเข้าไป แบบนี้ ดู ความน่ากินเลยย่อ รสชาติของการหมักอร่อยเลยพี่น้อง น้ำจิ้มสูตรอีซี่นี่ก็อร่อยลงตัว ในส่วนของไก่ย่าง ดู เอาละพี่น้องก็เป็นว่าเสร็จสิ้นภารกิจนั้นสำหรับเมนูข้าวมันไก่ทอดไก่ต้มไก่ย่างง่ายครบจบในกรองเดียวเรียกว่าสะดวกมากๆพี่น้องจะทำกินหรือว่าทำขายก็ได้ เอาละสำหรับวันนี้พี่บ่าวขอลาไปก่อนแล้วพบกับเมนูอื่นของพี่บ่าวได้อีกขอบคุณทุกท่านที่รับชมขอบคุณครับสวัสดีครับพี่น้อง